เริ่มจากร้อยไม่นานก็น้อยเหลือเป็นศูนย์ ส่วนฉันที่เริ่มจากศูนย์ก็ดันขึ้นไปจนเต็มหัวใจ
รักโพนทอง
สวัสดีครับผมมาพบกันแล้วครับวันนี้กับช่องรักโพนทองก็ไม่เชื่อครับผม <laughs> โอเคครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องรักโพนทอง Official ครับผมช่องผมก็คือเหมือนเดิมครับแต่งเพลงร้องเพลงทำ reaction เพลงนะครับผมแล้วก็สำบายดีนะครับไปท่านพี่น้องสปปลาวเด้อนะครับช่วงนี้อากาศหนาวนะครับผมกับดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะครับผมนะครับเดี๋ยวพอสบายนะครับผมนะครับ ที่มากดไลค์กดแชร์กันเนาะนะครับกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกันคอมเมนต์เข้ามากันนะครับโอเคครับผมมานี่ครับคือเก่าครับผมสองผมคือมาเฮนรี่แอคนะครับ มานี่เป็นเพลงที่แบบโหทนกระแสว่าเลยครับ ผมผมพลาดไปเลยผมยังงงนะผมพลาดไปเลยเพลงนี้นะครับ ของค่ายนี้นะครับผมได้หมดถ้าสดชื่นครับผมเพลงชื่อเริ่มจากร้อยครับป๊อกแป๊กได้หมดถ้าสดชื่นครับปล่อยมาแค่หนึ่งเดือนนะครับผมตอนนี้ก็
ที่มีเธอเดินเข้ามา
ยอดวิวทะลุไปจะสามสิบเก้าล้านวิวโหเป็น
เธอคือคนที่ฉันตามหา
หนึ่งเดือนสามสิบเก้าล้านวิวนี่ไม่ธรรมดานะครับผมวันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับไปทางช่องของอ่าได้หมดถ้าสดชื่นด้วยนะครับที่เอาอนุญาตมาอ่าที่ผมต้องขออนุญาตมาทำ
เพื่อให้ดูแล
reaction นะผมต้องให้เครดิตของค่ายแล้วก็ของเพลงนิดนึงนะครับ นะครับผม เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปชมกันเลยครับว่าเริ่มจาก เริ่มจากร้อยเนี่ย มันเป็นยังไงเนื้อเพลงนะครับเนื้อร้องทำนองนะครับ เอ็ม วี เป็นยังไงนะครับจังหวะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมเชิญเลยครับชมครับ เริ่มจากร้อยนะครับป๊อกแป๊กได้หมดถ้าสดชื่นเนาะนะครับ เพลงนี้น่าจะออกเป็นทำนองสไตล์แบบเพลงช้าๆเนาะนะครับช้าๆอ่า <laughs> คุณผิดช้าๆซึ้งๆนะครับผมนะครับ
ชีวิต ที่มีเธอเดินเข้ามา
โอ้โห
เธอคือคนที่ฉันตามหา
แค่ท่อนแรกก็น่าจะรู้แล้วครับว่าเพลงเพราะนะ
เพื่อให้ดูแลหัวใจ รักที่ถนอมด้วยหัวใจ กลับจืดจางลงไป
อืม
และลดน้อยลงทุกที คนที่บอกว่ารักคนนั้นมันหายไปไหน คนที่เคยดูแลหัวใจ มันไม่ใช่เธอคนนี้ ความรักที่เริ่มจากร้อยไม่นานก็น้อยเหลือเป็น ศูนย์ส่วนฉันที่เริ่มจากศูนย์ก็ดันขึ้นไปจนเต็มหัวใจไม่คิดว่าเธอคนนี้จะเป็นแบบนี้มาทำร้ายใจจนใจมันแตกสลาย จากร้อยก็คงจะเหลือแค่ฉัน
อื้อหือท่อนฮุกนี่ไม่ธรรมดานะครับโดนนะโดนนะนะครับ โดนใจอยู่นะนะครับ เอ๊ะแต่ผู้หญิงนี่ถ้าผมจำไม่ผิดหนึ่งไปถึงร้อยหรือเปล่าครับ
คนที่บอกว่ารักคนนั้นมันหายไปไหน
แต่ผู้ชายจากร้อยมาสู่มาศูนย์เนาะ อืม แต่ในเพลงนี้คือกลับ
คนที่เคยดูแลหัวใจ
กลับอีกแบบหนึ่งเนาะนะครับ
มันไม่ใช่เธอคนนี้ ความรักที่เริ่มจากร้อยไม่นานก็น้อยเหลือเป็นศูนย์ส่วนฉันที่เริ่มจากศูนย์ก็ดันขึ้นไปจนเต็มหัวใจไม่คิดว่าเธอคนนี้จะเป็นแบบนี้มาทำร้ายใจ จนใจมันแตกสลา
อืม
ย ความรักที่เริ่มจากร้อยไม่นานก็น้อยเหลือเป็นศู
ใช่ไหมครับ ผู้หญิงต้องหนึ่งจากศูนย์เนาะเอ้ย หนึ่งไปร้อยเนาะผู้ชายต้อง
นย์ ส่วนฉันที่เริ่มจากศูนย์ก็ดันขึ้นไปจนเต็ม
ร้อยมาหนึ่งนะครับ เหมือนผู้หญิงจะรักขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะครับแต่ผู้ชายนี่ก็คือจะรักแล้วจะลดลงมาเรื่อยๆหรือเปล่าเท่าเท่าที่ผมเคยได้ยินนะครับ
หัวใจ ไม่คิดว่าเธอคนนี้จะเป็นแบบนี้มาทำร้ายใจ จนใจมันแตกสลาย จากร้อยก็คงจะเหลือแค่ฉัน
รักแป๊กนะ รักแป๊กนะ รักแป๊กนะ
โอ้ตอนจบนี้อาจจะ เศร้าๆนิดนึงนะครับตอนจบนี้อาจจะเศร้าๆนิดนึงนะครับ
ความรักที่เริ่มจากร้อยไม่นานก็น้อยเหลือเป็นศูนย์ ส่วนฉันที่เริ่มจากศูนย์ก็ดันขึ้นไปจนเต็มหัวใจไม่คิดว่าเธอคนนี้จะเป็นแบบนี้มาทำร้ายใจ จนใจมันแตกสลาย จากร้อยก็คงจะเหลือแค่ฉัน
โอเคครับผมจบลงไปแล้วครับกับเพลงนะครับเริ่มจากอ่าเริ่มจากร้อยนะครับผมนะครับ ก็ นะครับเพลงนี้ก็คือแบบ นะครับถ่ายทอดอารมณ์ได้แบบนักแสดงก็ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีนะครับทำนองเพลงสไตล์เพลงก็โอ้โหไม่ธรรมดาครับผมก็คือหนึ่งเดือนนี่จะสามสิบเก้าล้านวิวนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ เนื้อร้องทำนองสไตล์นะครับก็คือเป็นเพลงเศร้าๆเนาะเศร้าๆแบบแบบแนวอกหักนะครับผมก็ ถ่ายทอดอารมณ์ได้สุดยอดจริงครับผมทั้งคนร้องแล้วก็นักแสดงนะครับผมแล้วก็ เอ็ม วี นี่ก็สื่อถึงแบบความแบบรักกันมาเนาะแล้วก็ตามชื่อเพลงเลยครับก็คือเริ่มจากร้อยนะครับ ก็ผมยังงงๆอยู่ <laughs> ไม่ใช่งงครับหมายหมายถึงว่า คือผู้หญิงนี่ต้องต้องหนึ่งไปร้อยนะครับผู้ชายนี่ต้องศูนย์ศูนย์มันอ่าต้องร้อยมาหนึ่งนะครับเริ่มเริ่มงงแล้วนะครับ คืออันนี้ก็คือในเพลงนี้กลับตาลปัตรนะครับก็คือแบบอีกแบบหนึ่งเลยนะครับผมนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็ ฟังเพลงนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบชอบครับชอบนะครับแล้วเป็นกำลังใจให้ค่ายนะครับแล้วก็ขอบคุณมากครับผมนะครับเริ่มจากร้อยป๊อกแป๊กนะครับได้หมดถ้าสดชื่นครับผมวันนี้ก็จบไปแล้วครับกับเพลงนี้นะครับผมเดี๋ยวเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรนะครับ ก็ติดตามกันได้ที่ช่องรักคนทองวิเชียนะครับผมนะครับถ้าชอบผม react นี้ก็คือฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
รัก โพนทอง